สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่บายสวนขวัญเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้ก็จะพามาดู ท่านผู้ฟังมาดู ท่านผู้ชมมาดู ต้นพัดโบกน้ำนะคะ พัดโบกน้ำเป็น ไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ไม้มงคลที่เขาบอกว่าพัดเอาความดีความงามเข้ามาหาบ้านเรา แล้วก็พัดเอา ความไม่ดีต่างๆออกไปจากบ้านของเรา พัดโบกน้ำเป็นไม้ที่มีใบสีเขียวสวยนะคะ สีเขียวเข้มสวย นะคะ ดูจากใบได้นะคะ อันนี้ใบอ่อนเพิ่งแตกยอดนะคะ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเป็นคลิปที่แม่ใหญ่บายสวนขวัญเพิ่งซื้อมาจากจังหวัดสกลนคร นะคะ แม่ค้าเขาก็ส่งมาให้ได้อย่างดีเลยค่ะ ดูใบของเขานะคะ สวยมาก สวยมากจริงๆนะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่าย เป็นพืชที่ปลูกในน้ำ แล้วก็ดูในน้ำ แม่ใหญ่ก็ใส่ ใส่แหนแดงลงไปด้วยนะคะ ดูนะคะ แหนแดงนะคะ นี่คือแหนแดง กอนี้นะคะ เป็นกอที่ใหญ่ ตอนซื้อมากอละ แปดสิบบาท พอเราเอามาใส่ มาใส่กระถาง มันใส่กระถางมีน้ำด้วยเราก็เลยเอาแหนแดงมาใส่นะคะ เพื่อให้แหนแดงนี่คือก็จะมีประโยชน์ในด้านตรงที่ว่าช่วยตรึงออกซิเจนนะคะ แล้วมาช่วยให้ใบของพัดโบกได้รับ อา อาหารได้เป็นอย่างดีเลยสวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ ใบเนี่ยใบใบใบแตกใหม่ก็สวย นะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกง่ายๆเลย โดยเราทำยังไงเราเอากระถางนะคะ กระถางที่ไม่มีรูนะคะ กระถางที่ไม่มีรู เราก็เอาดินใส่นะคะ สำหรับ ที่บ้านสวนขวัญเราใช้ ตอนแรกเราใส่ปุ๋ยคอกไปก่อนนะคะ รองใต้กระป๋องรองใต้ กระถางนะคะ เสร็จแล้วเราถึงค่อยใส่ดินธรรมดานะคะ ดินที่ไม่ได้ คลุกเคล้าอะไรเลยนะ แล้วเราก็แล้วเราก็ใส่ต้นพักโบกลงไปนะคะ ใส่ต้นพัดโบกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ดินถมไปเพื่อที่จะไม่ให้เขา เลื่อนไหลออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเปิดน้ำใส่ มันก็เป็นอย่างนี้นะคะ นะสวยกำลังแตกยอดสวยมากค่ะ สวยมากจริงๆ ถ้า เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฝากกดติดตามให้กับแม่ใหญ่บายสวนขวัญด้วยนะคะ นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ